เรืออยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันโลกที่ตายไปแล้วนี่
เฮ้ยคุณ คุณ
อะไรคะ
คุณคนนั้นน่ะ คุณ
ฮะ คนนี่
คุณ คุณคนนั้นน่ะ ผมชื่อคาวเอ้ยไม่ใช่ ผมชื่อ ผมชื่อเอ่อเดี๋ยวนะ ผมชื่ออะไรนะคิดก่อน โอ๊ยจำไม่ได้แล้วผมไปโขกหัวต้นตอนเองนะชื่อ ชื่อ ชื่อเรนนะ เอ้ยชื่อ ลีออนครับ เอ้ยไม่ใช่ ชื่อค่ะเอ้ยไม่เว้ยไม่ใช่ ผมชื่อลิกครับ นี่คุณ
คุณเป็นคุณเป็นโรคสมองเสื่อมนะครับ
เอ่อครับครับครับ เมื่อกี้โดน
เออ
walker ไล่มันทำให้ตกใจครับ
วอลเกอร์ครับ
walker คือ อยากรู้ไหม walker คืออะไรครับ
คืออะไรคือผม
คือสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าไล่กัดคนหรือกินคนตอนนี้ ก็ประมาณว่าตอนเช้าอยู่ไม่มีหรอกพี่ มาอยู่บ้านพักผมกันเถอะไป let's go
อ่าแล้วผมชื่อซานครับ
ซานไป ไปซาน ไป
ครับ
ไปฟานเอ้ยไม่ใช่ คุณไม่มีอาหารอะไรกินก็ไปไล่พวกไก่กินนะครับ
ผมเพิ่งเกิดมาในโลกนี้แล้วเต็มไปด้วยวอลเกอร์ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่หรอกพี่ นี่มันโลกเสมือนจริง มันเป็นโลกที่แบบว่า อันตรายและ ไม่น่าอยู่ อ่ะ นี่บ้าน
อ่ะอันนี้บ้านครับ
ก็บ้านสิคุณคิดว่าอะไรล่ะ ไป เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับ เข้ามาเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
ว้าว
อาหารไม่มี เร็วออกมาเร็ว ปิดประตูก่อน
อุ้ย
โทษครับ นึกว่า walker มา
แล้วถ้าเราอยู่ในนี้เราจะจะไม่เจอวอลเกอร์ใช่ไหมครับ
ครับรู้จัก walker ไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมให้อาวุธไป
ผมเพิ่งมา ผมหลงทางกำลังหาคนอยู่
คุณเอาของไม้ไปนะครับ ผม ผมจะเอาของที่หรูหราที่สุด เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมก็จะทำให้คุณเลยละกัน คุณมาช่วยผมอยู่รอดที่นี่ สร้างบ้านให้กว้างกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็จะหาอาหารกินกันด้วย เดี๋ยวผมคราฟให้นะฮะ
ครับ
โอเค
คุณนี่เป็นคนดีจริงดีใจจังที่เจอคุณ
ก็แบบว่าล่าผีตลอด อาวุธเอามีอาวุธคู่ใจด้วยนั่นคือดาบแล้วก็สติ๊กเอาไว้ฟาดกับผี แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากพี่ เจอของไม่ดี นี่ไงอยู่ในกล่องครับ หยิบเลยครับ
นี่ครับดาบไม้
ครับ หยิบได้เลยครับ หรือจะคราฟดาบก็ได้ หรือที่ขุดเนี่ยผมทำให้แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเจอ walker ทีไรบอกผมเลยนะฮะ บอกจากมามาหาผมแล้วบอกเลย ผมจะไปฆ่ามันให้ได้
วอลเกอร์
walker เดี๋ยวผมขอไฟก่อน
ชื่อมัน คุ้นๆนะ โอ้มันเป็นคนฆ่าแม่ผม
นอนก่อนไหมเพื่อน พักก่อนเดี๋ยวช่วย
มีพวกวอลเกอร์ จำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้ก็ไปนอนก่อน ผมจะจัดการล็อกวอคเกอร์ไปนั้นก่อน ไปละผมไปก่อนนะ อยู่ที่นี่แล้วเฝ้าด้านด้วยอย่าล็อกประตูล่ะเดี๋ยวคนตาย เฮ้ยเจอวอคเกอร์เยอะเยอะ เยอะนี่เนี่ยเยอะ เยอะเยอะ โอ้ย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 
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ
ช่วยด้วย โอ้ยโอ้วอคเกอร์ตายแล้วแต่ผมโดนกัดแล้ว
ฮะคนโดนกัดเหรอ
เกือบโอ้ยเกือบตาย แล้วก็มีแล้วก็มีสัตว์ตัวหนึ่งครับไม่รู้จักฆ่าแม่งเลย
อยู่ไหนนะ
เยอะเยอะ ฮะ
โอ้ใช่ว่า
ลิก ลิก โอ้ย
คุณลิกครับอยู่ไหน
อะไรนะทำไมครับ รักษาก่อน
อ๋อนี่ไง
สมุนไพรสมุนไพรสมุนไพรอยู่ไหนอะสมุนไพร อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วสมุนไพรดอกไม้เก็บมาเลย รักษา ทิ้งตัว ทำไมครับพี่
เออคือผมได้ยินเสียงคุณร้องผมเลยมันจะมาช่วย
ก็ไม่เป็นไรแล้วครับมีแค่นี้แหละนี่จะมืดยังเนี่ยไหนดูท้องฟ้าหน่อยดิ ดูท่าทางคงจะมืดแล้ว
เออตอนคืนได้ข่าวว่ามันอันตรายมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไปเข้าอยู่ที่ห้องนอนผมจะไปนอนอยู่ที่นู่นเดี๋ยวคุณตาย ไปเลยพี่ ผมจะฆ่าวอลเกอร์ก่อนแล้วผมไปหาอาหารก่อน
เออนี่มันโลกอะไรก็ไม่เนี่ยมีแต่ว่าพวกวอล์กเกอร์ ทำไมสมองฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ดอกไม้ เก็บไว้ก่อน อืม ใจจังที่เจอคนรอดจากเรื่องนี้มาได้
ผมกลับมาแล้ว
อืมคุณเลี้ยงมาแล้วเหรอ
โอ้ยเหนื่อยจริงๆทำงานอะไรก็ไม่ได้ หาสัตว์ของไม่เจอ ไม่เจอสักทีเห็นแต่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมไปตักน้ำให้นะครับ ที่นี่มีน้ำ
นี่ผมไปด้วยสิ
ไปมากับผมก็ได้ต้องระวังไว้ด้วยล่ะ เพราะวอลเกอร์มีเยอะ
ผมขอผมเอาดาบไปก่อน
ดูท่าทางจะมืดแล้วผมไปก่อนนะตักน้ำก่อนตามผมมาทีหลังก็ได้ เจอน้ำแล้ว ตักมาเลย กระป๋องหนึ่งสุดยอดมาแล้ว เจออาหารผมล่าเอง เย้บัวหนึ่งตัวเราไปแบ่งกันเหลือสองชิ้น เย้ เย้
ผมฆ่าไก่ได้
เฮ้ยได้สามชิ้นเพื่อน
ครับ
มาเอาไปแดกกันเถอะ ชิ้นหนึ่งฉันให้นายแดกนะเพราะฉันแดกมาเยอะแล้วเอาไปเลย แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย
อ่าฉันรู้สึกเหมือนผมเป็นหวัดยังไงไม่รู้อ่ะคุณลิก
อ่ะมากินเนื้อกันโอ้ยอร่อยดีนะเนี่ยอื้อหือน่ากินเนื้อที่เหลือเอาไปแบ่งกันแยกคนละส่วน และหนังเนี่ยก็เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ช่างมันมาแล้วก็เจอน้ำด้วย เดี๋ยวเนื้อก่อน
อืม
มาแล้วทำเนื้อได้สองชิ้นแล้ว เอ้าล่าไก่มาได้ด้วยเหรอไม่อยากจะเชื่อทำได้ไงเนี่ย
อ่า
โอเคนะเดี๋ยวจะปล่อยน้ำแถวๆนี้นะ
ผมก็ไม่อยากจะ
สามารถกินได้นะแถวนั้นนะ น้ำไม่สกปรกแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันหนึ่งสร้างก่อน
แล้วนี่นอกจากคนที่มีนอกจากคุณแล้วผมที่รอดจากเออพวกวอลเกอร์มีใครอีกไหมครับ
โอ้ยโดนแดกไปแล้วบางคนก็อาจจะเหลืออยู่ในโลกนี้ถ้ามีปัญญาอยู่นะ
เอาเหรอ
ก็แบบว่าผมขอกินน้ำก่อนแล้วกัน น้ำนี้มัน
น่า น่าอร่อยดีนี่
กินได้ละครั้ง ฉันขอกินสเต็กนะ
อร่อย
งั้นนายเอากินไก่ไปเลยนะแล้วฉันก็มีนี่ด้วย ถ่านก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมยังไม่หิวหรอก
หิวอยู่ใช่ไหม
ผมยังไม่หิว
ยังไม่หิวก็เอาของในนี่นะ มีอยู่จะไปล่าวอลเกอร์ก่อนดูท่าทางมันจะมืดแล้วไปละ
พวกวอลเกอร์
วอลเกอร์ เฮ้ยยังไม่มืดเหรอเนี่ยอ้าวเฮ้ยตะวันจะรับแล้วขอไปล่าก่อน วอลเกอร์พวกนี้มันอึด
นี่คุณผมขอไปฝึกล่าวอลเกอร์ด้วยได้ไหม
ได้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 แต่อย่าตายเท่านั้นนะ
ตายคือจบใช่ไหมครับ
และจะฝึกสอนใช้ไม้นี่โดยตีครั้งสองครั้งก็ตาย เดี๋ยวผมขอลองตีนี่หน่อยเยอะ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  นี่คือวิชาของผมนะครับ ก็หมูตัวเล็กนี้ก็เหลือไว้ก่อน ก็มันตัวเล็กมาก
ตะวันจะรับแล้วนะครับพวกวอลเกอร์มันจะมาแล้ว
จะมาแล้วเตรียมตัวนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็เข้าบ้านไปเลย อันนี้ของให้
พวกมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
บวกมากเลยเอานี่ไปเลยของดี
เหล็ก
ใส่ไว้ป้องกันตัว
ขอบคุณครับ
โอเค ลุยกันเลย วอลเกอร์มาเมื่อไหร่ยิงให้มันให้มันตายมันนั้นใช้มีดแหละแทงหัวมัน เตรียมตัวนะที่จะสู้กับมัน สัญญานะที่จะไม่ตายเดี๋ยวไม่มีคน มาแล้วไก่มาแล้ว ไปเลย
โอ้ยผมรู้สึกผมไม่สบาย
เจอ ระวังด้วยวอลเกอร์อยู่ข้างหลังคุณอาจจะมีก็ได้ ถือดาบไว้เตรียมพร้อม
นี่มันยาสมุนไพรนี่ มากินหน่อย อ้าย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ เหมือนมากเลยเนี่ยที่นี่
ฮะ ทำไมมันแบบว่า ซอมบี้เกิดแล้วลุย
ไหนพวกวอลเกอร์
นั่นน่ะ วอลเกอร์จัดการมัน เฮ้ยเยอะเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ย
ว้าวคุณนี่เก่งจังเลย
นี่แหละที่กัน นี่แหละฆ่าวอลเกอร์นั่นน่ะตรงนั้นน่ะวอลเกอร์
นี่มันวอลเกอร์สายพันธุ์ใหม่นี่มันมีสี่ขา
มันมาแล้วสองตัววอลเกอร์เยอะเยอะ
คุณเติ้ล
เยอะ เยอะ เยอะเยอะเยอะ
มัน พวกวอลเกอร์แบบยังร่างไม่สมบูรณ์นี่มีแต่ร่างกระดูก
เยอะ
ไอ้พวกนี้มันกลายพันธุ์หมดเลยนี่นะ
โอ้ย ใช้หมัดนี่แหละจัดการมันดีมาก
เหนื่อย
creeper ไอ้พวกนั้นมันมีเยอะไปนอนก่อนเดี๋ยวจะได้ตื่นอยู่ตรงนั้น ไป
ได้
นี่มันโลกไมน์คราฟก็ไม่ใช่โลกชีวิตจริงหรอก ฉันจะไม่ตายที่นี่หรอกเชื่อฉัน ขนาด creeper นี่ฆ่าฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยเออโอ้ จิ๊บจิ๊บนะเพื่อน
นี่มันโลกไมน์คราฟ Walking Dead งั้นเหรอคุณเติ้ล
เฮ้ย เฮ้ยไม่ระเบิดหรอกอือ ยัง นี่ไม่ตายหรอกฉันจัดการเองอย่าอยู่ให้อย่าอยู่ห่างกัน อีกตัวหนึ่ง ฮะน้ำมันสายพันธุ์ตัวสูง ฉันจะไปจัดการสายพันธุ์ตัวสูงนะ
ฮะ
จะไปจัดการสายพันธุ์ตัวสูงนายจัดการ creeper
ได้ วอลเกอร์สายพันธุ์ตัวสูงเหรอ นี่มันโลกอะไรกันเนี่ย เฮ้ยยา เอ้ย
สายพันธุ์ตัวสูงเย้ ผมตกไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ ฝนตก
เฮ้ยเยอะนะเนี่ยโอ๊ย
สายพันธุ์นี้ไร้กาจน่าดูเลยเนี่ย
แต่ละตัวนี่โอ๊ย
คุณลิกระวังตาย
สายพันธุ์ตัวสูง ผมไม่ตายหรอก ฉันไม่มีวันตาย
เออ
เฮ้ยอย่าไปยิงข่อยเด้อ
เออ
เข้าไปอยู่ที่นอนก่อนเร็วเข้าเร็วเราสู้ไม่ไหวเราก็กลับเร็วเข้ามา ฉันปิดประตูให้ อ้าวปิดไปแล้วเหรอ เกือบตายแล้วเนี่ยสายพันธุ์ตัวสูงสายพันธุ์ตัวสูงนี่อันตรายมาก
นี่มันอะไรกันเนี่ย
กินเนื้อก่อนเพื่อบำรุงความตาย เอ้ยโทษทีเพื่อน
ผมขอไปนอนก่อนนะ
ไปนอนก่อนแล้วกันฉันจะนอนด้วย นอนพักไว้ โอ้ยเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวขอผสมของก่อนแป๊บหนึ่งเฮ้ยของเต็ม หน่อยแน่ ไม่ยอมรับอย่าง งั้นก็ครับ ไอ้นี่ต่อแล้วกันกล่องสมบัติ กล่องสมบัติที่ใช้ด้วยกันนะใช้ร่วมกันของส่วนรวมถ้าของดีก็ไม่เป็นไรส่วนรวมเหมือนกันห้ามขโมยนะ มีไก่ด้วยนะเนี่ย ของใครอ่ะ ใส่เลย
ผมขอถอดเสื้อผ้าถอดอะไรก่อนนอนแล้วกัน
เออนอนนอนนอน
เต้นนอนกันเถอะ นี่ ไอคนนี้ชื่อว่าต้นคือใครนะทำไมชอบพูดว่าจังเลย
ผมชื่อริก ไม่ใช่แสดงว่าคุณอาจจะชื่อกายใช่ไหมครับนามสกุลชื่อกาย เดี๋ยวนะเรามาอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย
ซานกาย งั้นแสดงว่าคุณก็คือ
เฮ้ย
ลิตเติ้ล
แกะ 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 ริกอุ้ยโทษ
เฮ้ย ผมจะตายแล้ว
ไปนอนก่อนเร็วโทษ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  อันนี้ต้องเปิดแบบดิจิตอล เออไม่ติด ไม่มีอะไรมากนอนเถอะ แค่เรื่องนี้ นอนแล้วตื่นเช้ามาจะได้สดใส ออกไปล่าวอลเกอร์ วอลเกอร์